สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้อม จะมาพามาวัดบึงบวรสถิตนะครับผมอยู่อำเภอบ้านบึงนะครับ ครับพระพุทธรูปเต็มเลยครับผม นี่คือเจ้าแม่ตะเคียนสบายทองนะครับผมที่ชาวบ้านก็ได้โชคได้ลาภ จากการปะแป้งหรือกราบไหว้บูชานะครับ ครับ ใหญ่มากเลยครับหลายคนโอบเลยครับ เขาบอกว่าทางชาวบ้านแถวนี้บอกว่าบูชาด้วยธูป5ดอกครับ หรือแพร3สีนะครับสำหรับการมาแก้บนนะครับ มีเจ้าแมวเหมียวครับอยู่ใต้เรือนไทยองค์นี้ด้วย
แม่ขาแม่หนูหนูโมทนาด้วยนะ
หลบร้อนครับหลบร้อนครับ
แม่แล้วหนูจะได้มาทำ
ให้โชคพี่ต้อมแล้วละมั้งงวดที่จะถึงนี้ <laughs> ดูดีๆจะมีเลขนะครับเพื่อนๆครับผม ครับใหญ่มากเลยครับ มีความยาวครับยาวหลายเมตรเลยครับ หลายคนโอบนะครับผม
ยาวมากครับเพื่อนๆครับ เลขอะไรกันจ๊ะ
ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไป
เลขอะไรกันจ๊ะ
ภายในพระอุโบสถนะครับ ชาวบ้านแถวนี้บอกว่า มีคนถูกรางวัลเยอะๆครับมา กราบไหว้ครับ พาไปอุโบสถกันนะครับ นี่ครับพระเสมานะครับใบเสมานะครับ ผมเป็นคนเปิดประตูเข้าเลยนะครับ
ดีต้องผมผับพระอุโบสถเองเลยนะครับ
ได้รับอนุญาตจากพระท่านนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่า
โอ้สวยงามมากเลยครับ
โยมเปิดประตูเข้ามาเลย นี่ครับสวยงามมากเลยครับเข้ามาก็ตะลึงเลยนะครับผม
สวยงามมากเลยครับ ครับ
ครับเป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์ครับมหานิกาย เป็นอารามราษฎรนะครับตั้งเมื่อปี
พ่อครับ
2434 นะครับ มาถึงปัจจุบันนี่ก็132 ปีแล้วครับ มีเครื่องรางของขลังที่วัดนี้ก็มีหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ
ครับสวยงามเลยครับเพื่อนๆครับผม
เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อสวัสดิ์ครับ ไปบูชากันได้นะครับติดต่อ ทางวัดโดยตรงก็ได้นะครับ
พระศิวลีครับ
สมัยก่อนชาวบ้านจะเรียกว่าวัดไร่บ้านบึงครับผม บริเวณหน้าวัดที่เมื่อสักครู่ผมถ่ายมาก็จะมี พระพุทธไตรโลกนาถนะครับเป็นพระพุทธรูปปางลีลาหล่อด้วยโลหะดำนะครับ ประดิษฐานอยู่บนแท่น หินอ่อนนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายมาหน้าคลิปนะครับ นี่ครับภายในอุโบสถก็ร่มเย็นมากนะครับ ประวัติโดยคร่าวๆนะครับเดิมทีมี พระพุทธรูปรูปหนึ่งนะครับหรือชาวบ้านเรียกว่าพระอาจารย์เขียวนะครับ เดินทางมาจากวัดบุญยฤทธิยารามนะครับหรือวัดบึงบน มาแท่วถางป่า บริเวณที่วัดปัจจุบันเนี่ยครับแล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมาครับ เรียกว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านบึงนะครับ
เปิด
หรือว่า บ้านวัดไร่บ้านบึงครับ ติดปากกันกับชาวบ้านสมัยนี้เขาเรียกกันนะครับ ชื่อเป็นทางการก็คือวัดบึงบวรสถิตนะครับ ครับลมเย็นมากนะครับ พระประธานก็จะเป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่สวยนะครับนี่ครับ เมื่อสักครู่ก็จะเป็นพ่อหลวงของเรานะครับ
องค์พระประธานครับ
ผมก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้ท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางกลับ เพราะว่ามีคนบอกว่าที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นที่เคารพบูชากันนะครับ สร้างมา132ปีแล้วครับผม ยังไม่เกิดเลยครับ ผมและเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะครับผมจะ สวดมนต์นะครับแล้วก็ไหว้ท่านนะครับ ก็ทำบุญใส่ ตู้บริจาคครับ2ตู้ นี่ครับพระพุทธชินราชครับองค์ใหญ่ผมก็ไม่ได้เปิดไฟครับ ไม่ได้ขออนุญาต พระคุณเจ้าท่านไว้เมื่อกี้นะครับ แค่ให้เปิดประตูมาก็เป็นเกียรติแล้ว <laughs> เป็นวัดที่2แล้วครับที่ผมมาถึงพระอุโบสถพระท่านให้เปิดประตูเข้าไปเองเลย ตอนกลับก็อย่าลืมปิดประตูนะโยม <laughs> ครับลมเย็นมากครับขอสวดมนต์หน่อยนะครับ ใส่ตู้บริจาคครับ ซื้อที่ดินวัดครับตู้หนึ่งและอีกตู้หนึ่งก็เป็นบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะครับใช้หนี้วัดนะครับค่าน้ำค่าไฟของวัด วัดนี้ก็จะมีแค่2ตู้รับ นะครับ รับเงินบำรุง เสียค่าน้ำค่าไฟค่าที่ดินอะไรประมาณนี้นะครับ ร่มเย็นสงบดีครับ ความจริงอยากอยู่ในโบสถ์นี่นานๆ <laughs> สงบจิตสงบใจครับนั่งสมาธิกันไปครับ ครับ เดี๋ยวพาชมวัดพระพุทธรูปรอบๆนะครับ ครับ เมื่อสงกรานต์ที่แล้วครับ สวัสดีนะครับ